สวัสดีครับมาพบกับคลิป อีกแล้วนะครับแต่วันนี้น่าจะไม่ใช่คลิปสั้นสักเท่าไหร่วันนี้จะมา สาธิต Liquid Mask นะครับที่จะใช้กับ ในงาน BODY นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองทำให้ดูตัวอย่างคร่าวๆกันเลยนะครับ นะครับ นะครับอันนี้จะเป็นขวดเล็กนะครับ เราก็อาจจะ ราดลงไปบนชิ้นงานอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็ให้ใช้แปรงนะครับ ทาเลยครับทาให้ทั่วชิ้นงานเลย ทาอย่างนี้นะครับทาไปเรื่อยๆเลยครับ ทาไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับนี่ทาไป ตรงไหนที่เป็นซอกนะครับ ที่เป็นซอกมุมนี่เราก็จะ ตามริ้วขอบกระจกนี่เราจะทาไปเลยนะครับ นี่ผมใช้แค่นิดเดียวเองนะครับเมื่อกี้ นะครับทาไป อ่าผมจะทาไปเรื่อยๆ ทาไปนะครับรอบแรกนะครับอาจจะยังไม่ อาจจะยังไม่ได้ติด โอเค ทาไปเลยครับ ทาให้เสมอกัน ทั่วนะครับ แปรงที่ใช้นี่ก็ให้มีความแข็งสักนิดนึง นะครับทาให้ทั่วเลย โอเคเดี๋ยวผมทาเสร็จแล้วก็จะมาต่อกันครับ โอเคนะครับนี่ก็คือทาไปแล้วรอบแรกนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้ามีแบบขาดขาดหายหาย เอ่อตามจุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาแปรงเนี่ยเน้นๆย้ำๆทาให้ทั่วได้นะครับ นะครับนี่คือรอบแรก รอบแรกเนี่ยเราจะใช้น้ำยา Liquid Mask ตัวนี้ใช้ไปประมาณแค่ ไม่ถึงไม่ถึงสิบซีซีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งให้ชิ้นงานเนี่ยแห้ง อีกสักประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงซับอีกรอบนึงครับ หลังจากที่รอบแรกก็เกือบจะแห้งหมดแล้วนะครับนี่เราดูได้เลยนะครับมันจะ มันก็จะเป็นสีเอ่อเริ่มเป็นชมพูทั้งชิ้นงานแล้วคราวนี้ เราก็จะมาซ้ำรอบที่สองกันนะครับ เทไป ซ้ำรอบที่สองได้เลย นะครับเหมือนเดิม จุดไหนที่ ไม่ทั่วก็ ในรอบแรกคราวนี้ ก็ทาเพิ่มนะครับไปเลย ตามซอกตามจุดเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวผมทารอบสองเสร็จก็จะให้ดูกันอีกครั้งนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือทาเสร็จแล้วนะครับ รอบที่สอง แล้วเดี๋ยวเราจะมารอให้ชิ้นงานแห้งกันนะครับ โอเคครับ อ่า หลังจากที่เราทารอบสองเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยว่าชิ้นงานเนี่ยก็จะมีความสม่ำเสมอกันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็คือจะแห้งจับได้เลย คราวนี้ก็คือพร้อมที่จะให้เรา อ่า เอาคัตเตอร์ คัตเตอร์กรีดแล้วก็ทำลายได้เลยนะครับ นะครับ นี่เราจะเห็นว่าการที่เราทา body สองรอบเนี่ย แล้วก็พร้อมใช้งานเนี่ยครับ ขวดเล็กเนี่ย เอ่อ จะหายไปนะครับ ประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ซีซีนะครับ นั่นแปลว่าขวดเล็กเนี่ยสามารถทำ body แบบเนี้ยได้ถึงสามตัวนะครับ ก็จะทุ่นระยะเวลาในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ก็มันจะมีสองขนาดนะครับ หกสิบ ซีซี แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับ ก็ลองเลือกดูว่าชอบแบบไหน ขั้นตอนนี้ก็ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่แห้งแล้วคราวนี้ สมมติถ้าเราตัดลายตัดเส้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการลอกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถลอก ตามที่เราตัดหรือว่าอันนี้คือผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะลอกง่ายมากนะครับ แล้วก็โดยตัวของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างเหนียวนะครับ นะครับ ก็ลอกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อืม อ่า แบบนี้ครับ นะครับ ตรงนี้ก็มีติดทิ้งเอาไว้ก่อนครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเคลียร์อีกรอบนะครับ นี่เราสามารถ อ่า ลอกออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ติดข้างนอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือตัวอย่างเลยนะครับ ดีมากครับ ใช้ได้โอเคเลยนะครับ ย่นระยะการทำงานของเราได้ค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ว่าที่เหลือก็อยู่ที่เราจะสามารถเอาไปพลิกแพลงดัดแปลงใช้งานกับงาน hobby ต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกงานงาน art ชิ้นเล็กๆที่ต้องการจะกำหนดขอบพื้นที่ของการทำสีนะครับนะครับ นี่ลองเอาขวดเล็กไปลองดูก่อนก็ได้นะครับ แต่จะซื้อขวดใหญ่ไปก็อาจจะเสียค่าส่งแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันจนจบครับ